ดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำขนม เม็ดขนุน
เรามาดูอุปกรณ์และวัตถุดิบที่ต้องใช้กันเลยค่ะ หนึ่ง กระทะทอง สอง กะละมัง สาม ไม้พาย สี่ ทัพพี ห้า ตะหลิวที่เป็นรู หก เครื่องชั่งอัตราส่วน เจ็ด ช้อนตวง แปด ถาด เก้า ครกหิน สิบ ถ้วย วัตถุดิบก็จะมีแค่สี่อย่างเท่านั้นค่ะ ไข่เป็ด น้ำตาล กะทิ และถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำถั่วเขียวเลาะเปลือก ใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัมค่ะ นำมาใส่ในครกหิน จากนั้นเราจะตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำถั่วตักลงมาใส่ในกระทะทองเหลืองที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาล สองร้อยห้าสิบ กรัม และเกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาค่ะ นำถั่วที่เราตำนะคะ ขึ้นตั้ง แล้วนำกะทิเทใส่ลงในกระทะค่ะ จากนั้นใส่เกลือและน้ำตาล หลังจากที่คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเปิดไฟกลางในการกวนถั่วค่ะ พอกวนไปสักพักนะคะ จะเห็นได้เลยว่าถั่วเริ่มเป็นก้อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าต้องห้ามหยุดกวนนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ให้เรานำถั่วที่กวนเสร็จแล้ว นำมาใส่ถาดที่เตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเริ่มปั้นเป็นรูปเม็ดขนุนได้เลยค่ะ ถ้ารอถั่วเย็นจะทำให้ถั่วแตกและแห้งค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เราปั้นถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเตรียมน้ำเชื่อมใส่กันค่ะ ใช้น้ำตาล สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำใบเตย สองร้อยห้าสิบ กรัม เทลงในกระทะทองเหลืองค่ะ จากนั้นเปิดไฟกลาง คนให้น้ำตาลละลายนะคะ และรอน้ำเดือด จากนั้นนำมาใส่หม้อที่เตรียมไว้ รอให้เย็นค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราจะทำน้ำเชื่อมข้นสำหรับเม็ดขนุนกันค่ะ ใช้น้ำตาล ห้าร้อย กรัม และน้ำใบเตย สี่ร้อย กรัม จากนั้นนำใส่หม้อ เปิดไฟกลางค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็รอเดือดก่อนที่จะปิดไฟค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ เราจะมาเตรียมไข่แดงสำหรับชุบกันค่ะ ใช้ไข่เป็ดทั้งหมด สี่ ฟองนะคะ โดยการแยกไข่แดงห้ามมีไข่ขาวติดเลยค่ะ ไม่งั้นตอนที่เราชุบถั่วนะคะ เราจะชุบไม่ติดต้องระวังมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ เราจะนำไข่แดงและน้ำเชื่อมใสมาวางไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำน้ำเชื่อมข้นมาเปิดไฟให้เดือดและปิดก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวถั่วที่ปั้นนะคะ มาชุบกับไข่แดงและใส่ลงไปในน้ำเชื่อมข้นค่ะ
บดังองค์อินยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เนื้อแผ่นดินแดนสวงเนื้อพวงหนุ่มใด
หลังจากนั้นนะคะ เราจะเปิดไฟกลางจนตัวเม็ดขนุนสุกค่ะ
เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณล่อเท้าเธอทรงสถิตนะ
หลังจากที่ตัวเม็ดขนุนสุกนะคะ ให้เราตักใส่ไว้ในน้ำเชื่อมใสที่เราเตรียมไว้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
สวงใจ ลุ่มแม่
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการนำเม็ดขนุนใส่กล่องที่เตรียมไว้และเตรียมเสิร์ฟค่ะ
กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหาไทย
แค่นี้เราก็จะได้เม็ดขนุนหวานๆน่ากินแล้วนะคะ อย่าลืมมาทำตามกันนะคะทุกคน ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย
เมื่อทรงคชสารทะยิ่งหาน